สวัสดีครับ ร้านติโกโปรสปีดช็อปนะครับ วันนี้ก็จะมา test เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผม มาใช้กับเจ้า Triumph Tiger XRX นะครับ ก็จะมาอ่านโค้ดนะครับผม ก็จะมาเช็คโค้ดอ่านการทำงานนะครับ ก็เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกยี่ห้อของรถนะครับ แล้วก็กด Auto Search เข้าไป แล้ว On Switch นะครับ ตอนนี้เครื่องกับรถก็ได้ลิงก์หากันแล้วนะครับ ก็จะมี อี ซี ยู นะครับผมว่าเป็นเอ่อเป็นโค้ด number ไหนนะครับ จะข้ามไปเลย ก็เดี๋ยวมาดู Write Data นะครับ ที่หลักๆที่ได้ใช้กัน Write Data ทั้งหมดมี เก้า หน้าครับ ตอนนี้ ก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆครับ แบตเตอรี่โวลต์นะครับ Cylinder Map นะครับผม วัดแรงดูดและแรงดันนะครับผม พวก coolant นะครับผม อุณหภูมิ coolant รอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ injection time นะครับผม เวลาการฉีดของน้ำมันนะครับผม ทั้งสามหัวเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ครับ หัว หัวหนึ่ง หัวสองนะครับ แล้วก็หัวที่สาม แล้วก็เป็น Spark Advance นะครับผม อันนี้จะเป็นองศาจุดระเบิดนะครับผม อันนี้จะเป็นองศาจุดระเบิดของหัวเทียนนะครับ หัวที่หนึ่ง หัวที่สอง หัวที่สามนะครับผม แล้วก็จะมีแมปนะครับผม เซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีบอกหมดครับ พวกเซ็นเซอร์ขาตั้ง เซ็นเซอร์คลัตช์อย่างนี้นะครับ เป็นหลัก พวกเอ่อเซ็นเซอร์พัดลมหม้อน้ำอย่างนี้นะครับ ว่าทำงานปกติอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะเอามาสตาร์ทเลยครับ